เนตรคุณเนตรรอเดี๋ยว คำว่าภูมิตกเนี่ย มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อคำว่าภูมิตกเหรอ ภูมิตกเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าภูมิคุ้มกันตก มันหมายถึงสภาวะที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ แล้วพูดถึงหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันคืออะไร หน้าที่ของมันก็คือการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในร่างกายของเรา แล้วก็การป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าร่างกายเราใช่ไหม ในเมื่อมันทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราป่วยง่ายนั่นเองค่ะ
แล้วมันส่งผลอะไรกับร่างกายของเราบ้างเหรอครับ
ก็ตั้งแต่เล็กน้อยเลย ตั้งแต่เป็นหวัดเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องร้ายแรงอย่างเช่นการติดเชื้อพวกนี้ สภาวะภูมิตกก็คือมันทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถป้องกันร่างกายเราจากเชื้อโรคได้ แล้วก็ไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคที่อยู่ข้างในร่างกายเราได้ทำให้เราป่วยและอาจจะป่วยหนักได้ ซึ่งสภาวะภูมิตกเนี่ยสามารถเกิดได้หลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความเครียดเยอะๆ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ การกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ หรือจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอก อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า โรคหรือยาบางชนิดก็ทำให้เกิดภูมิตกได้เช่นกันค่ะ